เวลาเรามองชายแดนเนี่ยถ้าใช้คำศัพท์ไทยแบบโบราณก็คือเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนข้าราชการที่ถูกส่งมาประจำการที่ชายแดนก็คือไม่ใช่เกรดหนึ่งอยู่แล้วพื้นฐานบ้านป่าเมืองเถื่อนเนี่ยโดยเฉพาะตรงชายแดนตะวันตกณวันนี้มันแปลงสภาพเป็นเขตเศรษฐกิจเสรีนิยมใหม่ผลิดอกออกผลของ Entertainment Complex ผลประโยชน์ก็ยิ่งเยอะ
เรามาใช้ระบบเลือกตั้งแบบเสรีประชาธิปไตย ไม่มีระบบเครือข่ายพวกนี้มันจะเกิดขึ้นไหม
เอากระสุนมาสู้กับกระแสถ้าเผื่อว่ากระสุนแพ้อยู่บ่อยๆก็จะฝ่อไปโครงสร้างอำนาจที่มันแตกเป็นซุ้มอ่ะก็คือชนชั้นนำในระดับท้องถิ่นหรือภูมิภาคเขาก็มีซุ้มซุ้มเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในประเทศไทยอย่างเดียวมันมีลักษณะข้ามแดนข้ามชาติจะต้องอาศัยความร่วมมือจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยเพราะโครงสร้างอำนาจของบ้านใหญ่ที่ชายแดนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในประเทศไทยอย่างเดียวนะครับมันพัวพันกับประเทศอื่นๆที่อยู่ประชิดด้วย
อาจารย์ เพราะว่าด้วยความที่เลือกชายแดนไทยกับพม่าเนี่ย
โอ้โห
มันมีสิ่งที่เรียกว่า
ครับ
ไทยสีเทา ผมอยากถามอาจารย์ว่าไทยสีเทาในความเห็นของอาจารย์เนี่ย มันเหมือนหัวไม่ส่ายหางไม่กระดิกเนาะ คือ
<laughs>
ปัญหาของมันก็คือว่า ไทยเทาเนี่ยมันเป็นตัวส่งเสริมทำให้เกิดปัญหาสแกมเมอร์ขึ้นมาในทั่วโลกเลย ประเทศไทยควรจะยอมรับไหมว่า ราชการไทยเรานี่มีปัญหา แล้วก็มีระบบเรามันคล้ายๆมันมีปัญหาล้มเหลวอะในการดูแลความปลอดภัยดูแลไอ้ ระบบยุติธรรมของเราเนี่ย ในสายตาของอาจารย์เนี่ย อาจารย์วิจารณ์หน่อยสิครับว่า ไทยเทาเนี่ยเก็บสวยเนี่ย อาจารย์มีความเห็นว่าไงครับ
เออผมคิดว่ามันก็ ไอ้ไอ้การเก็บสวยหรือว่าอุปถัมภ์ทุนนิยมข้ามแดนนะครับแล้วก็การ ละเลยการปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งแรงของเจ้าหน้าที่ของเราที่ไปประจำการอยู่ตามด่านชายแดนเนี่ยมันเป็นปัญหาที่แฝงฝังอยู่ในโครงสร้างสังคมไทยแล้วก็อาณาบริเวณชายแดนมานานแล้วเป็นสิบ สิบปีนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการแก้ปัญหาตรงนี้มันแก้ยากต้องใช้ระยะเวลาแต่ต้องแก้นะครับเพราะว่าถ้าไม่แก้เนี่ยเราไม่สามารถจะทำงานบริหารจัดการชายแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพและประเทศไทยจะประสบกับปัญหาภัยคุกคามความมั่นคงทั้งแบบเก่าแบบใหม่เนี่ยอย่างอย่างอย่างประดังถาโถมเข้ามาอย่างเต็มที่แน่นอนนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ปัญหาความมั่นคงชายแดนมันก็หนักอึ้งซับซ้อนอยู่แล้วแต่ของเราเนี่ย หน่วยงานต่างๆการบังคับใช้กฎหมายอาจจะยังไม่มีเอกภาพบางเรื่องก็หาเจ้าภาพยากแล้วก็ต้องยอมรับว่าการส่งสวยมีจริงใช่ไหมครับแล้วมันก็ส่วนหนึ่งมันเป็นเป็นข้อบกพร่องของการมีอยู่ของระบบอุปถัมภ์แล้วก็โครงสร้างบริหารราชการนะครับแต่อีกอีกแง่มุมหนึ่งมันเป็นลักษณะเฉพาะ ลักษณะเฉพาะของพื้นที่ชายแดนที่มันชี้ส่องให้ต้องเจอกับเงื่อนไขแบบนี้ที่ผมพูดแบบนี้นะครับพี่ธานีเพราะว่าเวลาเรามองชายแดนเนี่ยนะครับถ้าใช้คำศัพท์ไทยแบบโบราณก็คือเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนใช่ไหมครับข้าราชการที่ถูกส่งมาประจำการที่ชายแดนก็คือไม่ใช่เกรดหนึ่งอยู่แล้วนะครับไม่ใช่เกรดหนึ่งนะครับเออไกลปืนเที่ยงด้วยเออไอพื้นที่สนธยาแบบเนี้ยบ้านป่าเมืองเถื่อนมันบ่งบอกถึงการมีเจ้าพ่อท้องถิ่นมาเฟียท้องถิ่นการปลอดจากอำนาจรัฐส่วนกลางในการเข้ามาควบคุมนะมันก็มีลักษณะกึ่งอิสระพอสมควรเจ้าหน้าที่รัฐที่ไปปฏิบัติตรงนั้นก็กระทำตัวแบบเป็นกึ่งกึ่งอิสระด้วยมีแหล่งรายได้เป็นของตัวเองหลบหนีการตรวจจับอะไรได้พอสมควรใช่ไหมครับแล้วมันซับซ้อนยิ่งกว่าเพราะว่า พื้นฐานบ้านป่าเมืองเถื่อนเนี่ยโดยเฉพาะตรงชายแดนตะวันตกใช่ไหมครับณวันนี้มันแปลงสภาพเป็น เป็นเขตเศรษฐกิจเสรีนิยมใหม่หรือทุนนิยมแบบเข้มข้นนะครับมีการลงทุนจากจีนขาวจีนเทาเกิดการผลิดอกออกผลของ Entertainment Complex ผลประโยชน์ก็ยิ่งเยอะนะครับผลประโยชน์ก็ยิ่งเยอะนะครับแล้วก็บวกกับการมีอยู่ของพวกมาเฟียกองกำลังติดอาวุธส่งสวยอะไรกันดาดดื่นเป็นปกติเนี่ยมันก็เลยทำให้การบริหารจัดการเนี่ยมันมันมีความซับซ้อนเราต้องเราต้องเข้าใจเทรนด์ใหม่ๆที่เข้ามาชายแดนแล้วต้องเข้าใจนะครับลักษณะเนี่ยบ้านป่าเมืองเถื่อนไกลปืนเที่ยงเนี่ยนะครับภาษาคนไทยโบราณย้อนไปรัชกาลที่ห้าหรือไปไกลกว่านั้นเนี่ยมันมันยังมี legacy ตรงนี้อยู่นะนั้นถ้าเผื่อว่าจะแก้ปัญหาของรัฐไทยเนี่ยผมว่า โอเคแหละครับคือตอนนี้มีบอกว่า ทางสำนักตำรวจแห่งชาติบอกว่า นายตำรวจที่หรือคนมีสีที่เข้าไปพัวพันกับจีนจีนเทาหรือว่าธุรกิจผิดกฎหมายใช่ไหมครับก็จะมีการสั่งย้ายอ่ะหรือสั่งมาช่วยราชการอะไรทำนองนี้นะครับก็ก็ถือว่าเป็นการทำสัญญาณเตือนที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแต่ยังมีอะไรต้องทำอีกมากนะครับในการปฏิรูประบบเจ้าหน้าที่ของเราตามแนวชายแดนนะครับ
อาจารย์ พูดเบาไปหรือเปล่าสั่งย้ายก็จบแล้ว
<laughs> ยังมีอะไรต้องทำอีกมากครับ
<laughs> เดี๋ยวคนฟังเขาจะรู้สึกอาจารย์ <chuckles> อาจารย์จะไม่ตรวจสอบเขาเลยเหรอจะให้เขาย้ายไปเฉยๆยังมีอะไรทำอีกมากก็หมายว่าให้ไปตรวจสอบว่า
<chuckles>
เฮ้ยทำอะไรไปผิดหรือเปล่าเอ่อทำอะไรที่ผิดพลาดก็ต้องมาแก้ไขหรือว่าถ้ารับส่วยจริงก็ต้องยอมรับว่าคุณเป็นคอร์รัปชันน่ะเป็นคนไม่ดีอะนะฮะคือเราไม่อยากจะให้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ปล่อยปละละเลยว่าเป็นเรื่องธรรมดาเนาะมันเป็นเรื่องร้ายแรงอะสำหรับ
ใช่ครับ อาใช่ครับ อืม
อาจารย์ที่ที่เวียดนามนะ หกหมื่น บาท เกิน หกหมื่น บาทประหารชีวิต โทษมันเป็นอย่างนั้นนะ
อืม โอ้โฮ
ผมฟังแล้วผมเอ๊ะตกใจ หกหมื่น เองเหรอ <chuckles> ผมก็งงๆอยู่แล้วอาจารย์ถ้า
<chuckles>
หกหมื่น บาทนี่ประหารทั้งโรงพักเลยนะอาจารย์
อื้อฮือ <chuckles>
<chuckles> ก็เกิน หกหมื่น ทุกคน <chuckles> <chuckles> ผมก็สงสัยเหมือนกันว่า ถ้าอย่างงั้นเรามามองอย่างงี้ได้ไหมอาจารย์ เรามามองว่าประเทศไทยเราเนี่ย เพราะเรา เราไม่ยอม ไม่ยอมที่จะ เขาเรียกอะไรอะ เอาจริงจังกับการ กับกำราบหรือขจัดคอร์รัปชัน เราก็เลยมีปัญหานี้เรื้อรังยาวนานจนถึง ณ วันนี้ จนตั้งแต่ผมเด็ก ๆ จนผมจำได้เสมอนะตอนที่ผมอยู่ ป. สี่ เนี่ย อาจารย์ครูที่เข้ามาสอนว่า ฟุตบาทหน้าโรงเรียนเนี่ยมันทำแค่ เจ็ดหมื่น มันก็ได้หรูแล้ว อันนี้อะไรทำไป แสนห้า คอร์รัปชันกันไม่จบไม่สิ้น เนี่ยตอนที่ผม
ครับ
สิบ ขวบอาจารย์ ตอนนี้ผม หกสิบ ห้าสิบ ปีผ่านมาก็ยังเป็นอย่างเดิม อันนี้เป็นคำ ความคิดของเด็กๆเนาะ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะถามอาจารย์ต่อไปว่า อาจารย์คิดไหมครับว่าการที่ ที่ เอ่อ ระบบคอร์รัปชันในเมืองไทยเนี่ยมันเกี่ยวกับบ้านใหญ่ คือคำพูดคำหนึ่งที่อาจารย์ไพศาลพืชมงคลบอกผมนะบอกว่า เฮ้ยปัญหารากเหง้าของประเทศไทยเนี่ยมันอยู่ที่บ้านใหญ่ ถ้าเราแก้ปัญหาบ้านใหญ่ไม่ได้ก็คือพูดง่ายๆว่าระบบการเมืองนั่นแหละ แล้วบ้านใหญ่ก็จะไปสร้างเครือข่ายไง เครือข่าย เอ่อ เนี่ยมาเฟียชายแดนเนี่ย อาจารย์ไม่คิดเหรือว่าเมวดีกับแม่สอดนี่มันมีบ้านใหญ่คุมอยู่ แล้วคนที่ดูแลบ้านใหญ่ก็ใหญ่ขึ้นมาอีก ระดับประเทศ อ่า ฉะนั้นคุณไปแตะใครไม่ได้เลยอ่ะ คุณไปแตะผู้กอง ผู้กองก็ซื้อตำแหน่งมา สามสิบ ล้าน เอ่อ สารวัตรหรือไม่อะไรก็แล้วแต่ เอ่อ ผู้กำกับ เสร็จแล้วเขาก็ เขาก็ส่งสวยต่อไป <chuckles> อะไรประมาณนี้มันก็เลยไม่จบไง ผมก็ อันนี้ อันนี้อาจ ผมอาจจะแรงไปอาจารย์อาจจะ อาจจะไม่อยากจะคุยเรื่องนี้กับผม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาทางกฎหมาย
<chuckles>
ก็สรุปแล้วคือ คือเรา เรามองว่าเคสเนี้ยมันแน่นอน ก็คือชายแดนประเทศเราเนี่ยที่แม่สอดเนี่ย มันไม่ใช่ไกลปืนเที่ยงนะอาจารย์ มันโคตรเจริญ <chuckles> ตอนนี้
<chuckles> ตอนนี้เจริญแล้วครับ <chuckles>
<laughs> โคตรเจริญ ฉะนั้นเรา เราใครๆก็อยากไปนะแม่สอดอาจารย์ เพราะว่าเงินมันเยอะ เงินมันดี ผมเคยไปค้าขายแม่สอด ผมรู้ว่าเศรษฐกิจแม่สอดดีมาก ดีมากๆ เป็นอันดับสองรองจากเชียงใหม่เลยแหละ โอ้โห เงินสะพัดมาก แล้วก็ เอ่อ เคย เคยเจอว่าประเภทแบบว่าคนที่ไปค้าชายแดนเนี่ยเถื่อนทั้งนั้น ก็คือทุกอย่างเถื่อนหมด ก็คือรวยมาก กำไรเยอะ เอ่อ ไม่อยากพูดเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใส่ตัวไป อันนี้สิ่งที่อยากจะถามอาจารย์ต่อเนาะอาจารย์ อาจารย์คิดว่าในกรณีของประเทศไทยเราเนี่ย ถ้าเราจะปรับปรุงระบบบ้านใหญ่เนี่ย อืม ไม่รู้จะคุยการเมืองกับอาจารย์ได้หรือเปล่า แต่ว่าเอา เอาความคิดเห็นนิด
<chuckles>
นิดหน่อยก็พอเนาะ ถ้าเราจะขจัดบ้านใหญ่ไปโดย
นิดหน่อยครับ
โดยวิธีนี้ก็คือเปลี่ยน เปลี่ยนระบบเลย เรามาใช้ระบบเลือกตั้งแบบเสรีประชาธิปไตยก็คือว่า เอ่อ ไม่มีระบบเครือข่ายพวกเนี้ย มันจะเกิดขึ้นไหมในประเทศไทย
เออมันก็ยากอะนะครับก็มัน อ่ามันมีแนวทางหนึ่งก็คือเอากระสุนมาสู้กับกระแส ใช่ไหมครับซึ่งอ่า
อ่าประมาณนั้นใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ก็มี อ่าเอากระสุนมาสู้กับกระแสเนี่ยถ้าเผื่อว่ากระสุนแพ้อยู่บ่อยๆแพ้ใน
อาอาอา
ในวงกว้างเนี่ยก็จะฝ่อไปนะเพราะว่าเขาคิดว่ากระสุนเนี่ยมัน
ใช่ใช่
มันก็ไม่ใช่ปัจจัยที่พอเพียงอีกต่อไปในการชนะการเลือกตั้งก็จะต้องไปเอากลยุทธ์อื่นๆนะครับแล้วก็ถ้ามีการตั้งกลไกต่างๆตรวจสอบการซื้อสิทธิ์ขายเสียงการทุจริตคอร์รัปชันที่หนักเข้าเรื่อยๆเนี่ยนะครับกระสุนก็จะยิ่งมอดยิ่งยิ่งลดลงไปอันนี้เป็นแนวทางหนึ่งนะครับแต่ว่าอีกแนวทางหนึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับนโยบายการ ปราบปรามมาเฟียต่างๆในรัฐบาลแต่ละยุคสมัยด้วยนะครับบางประเทศเนี่ยก็มีมาเฟียเยอะมีเจ้าที่ดินแยะแล้วก็มีพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทุนสีเทาด้วยแต่ รัฐบาลที่มีสไตล์แบบมาเฟียเองก็ไปปราบมาเฟียซะเองอันนี้เคสคือฟิลิปปินส์ในฟิลิปปินส์นะครับเขาเขาก็มีมีตัวแบบมีโมเดลตรงนี้เราอาจจะหยิบยืมเข้ามาปรับประยุกต์ใช้บางอย่างว่ามันจะ
อืมอืมอืม อืม
work ไหมในในในบางแง่มุมนะครับเออแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือผมมองว่า มันก็เป็นลักษณะโครงสร้างอำนาจที่มันแตกเป็นซุ้มอ่ะนั่นคือชนชั้นนำในระดับท้องถิ่นหรือภูมิภาคเขาก็มีซุ้มนะครับรวบรวมชนชั้นนำทางการเมืองอยู่แล้วแล้วซุ้มเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในประเทศไทยอย่างเดียวมันมีลักษณะข้ามแดนข้ามชาติ อ่าเอี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยใช่ไหมครับก็ ซุ้มหนึ่งภายในประเทศไทยอาจจะมีตัวละครในฝั่งนู้นเนี่ยเข้ามาอยู่ในอาณาจักรธุรกิจการเมืองด้วยก็ได้นะครับเพราะนั้นการแก้ไขเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยเรื่องของวิวาทะแบบกระสุนปะทะกระแสก็ดีนะครับหรือว่านโยบายของรัฐบาลไทย ที่จะดึงตัวแบบจากต่างประเทศเข้ามาจัดการเนี่ยอีกเรื่องนึงก็คือมันจะต้องอาศัยความร่วมมือจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยเพราะโครงสร้างอำนาจของบ้านใหญ่ที่ชายแดนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในประเทศไทยอย่างเดียวนะครับมันพัวพันกับประเทศอื่นๆที่อยู่ประชิดด้วยอันนั้นแต่ว่าถ้าเผื่อว่าเราเอาจริงเอาจังแต่ว่าประเทศเพื่อนบ้านเขายังไม่ได้แก้ปัญหาตัวนี้อย่างจริงจังเนี่ยมันก็เป็นการแก้ปัญหาแบบอสมมาตรนะครับมันมันไม่ได้เท่ากันทั้งสองฝ่ายมันก็ไปด้วยกันมันก็แก้ยากแต่ถ้าถามว่าเราจุดประเด็นแล้วขอความร่วมมือจากประเทศเพื่อนบ้านอยู่บ้างนะครับในการลดอภิสิทธิ์ของ พวกที่อยู่ฝั่งนู้นแล้วเข้ามานะครับมีอิทธิพลอยู่ในเครือข่ายบ้านใหญ่ ในฝั่งเราให้เข้าออกยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็ก็ก็น่าจะมีผลเชิงจิตวิทยาในการป้องปรามอยู่บ้างไม่มากก็น้อยเอาเอาเท่านี้ครับพี่ครับประมาณนี้
<laughs> โมเดลเนี่ยผมอยากจะยกข้ามเลยจากตะวันตกไปตะวันออกอ่ะปอยเปตนี่เหมือนกันเลย
โอ้โห
ปอยเปตนี่ก็คนไทยนี่แหละไปลงทุนในปอยเปตแล้วก็สร้าง call center สแกมเมอร์ แล้วคนจีนเข้ามาเป็นหุ้นอ่าอันนี้อันนี้รับทราบมาเนาะเจ้าของเป็นคนไทยหรือคนเขมรเองเนี่ยก็มาหุ้นกับคนไทยก็คือพูดง่ายๆว่ามันก็สไตล์เดียวกันแหละบ้านใหญ่คือผู้มีอิทธิพลท้องถิ่น แล้วก็มาร่วมมือกับพวกอาชญากรข้ามชาตินะฮะแล้วก็สร้างสแกมเมอร์ขึ้นมาผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าคาสิโนเนี่ย เราเข้าสู่เรื่องคาสิโนนิดหน่อยเนาะเพราะว่าคาสิโนดั้งเดิมเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่ารูเล็ตเอยเอ่อแบ็กแจ็คอะไรเนี่ยแล้วก็ไปไอ้โยกสล็อตอะไรพวกเนี่ยพวกนั้นคือคาสิโนดั้งเดิมแล้วก็มีคาสิโนออนไลน์คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นที่ชเวโกโกนี่ก็คือคาสิโนดั้งเดิมเขาก็มีก็เริ่มจากตรงนั้นปอยเป็ดก็เหมือนกันคาสิโนดั้งเดิมแล้วก็จะแปลงกายมาเป็นคาสิโนออนไลน์แล้วก็แปลงกายมาเป็นสแกมเมอร์แล้วก็แปลงกายมาเป็นอาชญากรทั้งหลาย
อืม
แล้วประเทศไทยเราก็จะเปิดนะสิบแห่งอีกหน่อยเราก็จะมีเมืองแบบชเวโกโกแบบปอยเป็ดอยู่ในเมืองไทยสิบแห่ง อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นเนาะเห็นเห็นภาพว่าเฮ้ยมันเป็นแหล่งอบายมุขเนาะคราวนี้ผมก็เลยถามอาจารย์ว่า เอ้ยถ้าปอยเป็ดเนี่ย เคสปอยเปตเนี่ย เราจะทำลายมันเหมือนชเวโกโกได้ไหม หรือว่าเราจะไม่ทำอะไรอยู่เฉยๆ
เอ่อมันก็ใช้ใช้ใช้ตัวแบบที่ทำกับชเวโกโกเนี่ยก็เข้ามา
อืม
ใช้ได้แต่ว่าจะ
อืม
ได้บางส่วนเท่านั้นเองเพราะว่า
อืม
เงื่อนไขของปอยเปตก็จะแตกต่างกับชเวโกโกก็ต้องมียุทธศาสตร์เฉพาะพื้นที่นะครับแต่ผมคิดว่าการการปราบจริงๆเนี่ยไม่ไม่ได้เหมือนอ่าไม่ได้หมายถึงจีนเทาแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเดียวนะครับแต่หมายถึงโครงสร้างอุปถัมภ์ข้ามแดนเลยนะครับระหว่างสระแก้วกับบันเตียเมียนเจยเนี่ย
ครับ อืม
ผมว่ามันยากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเรา
อืมยาก
เราสแกนดูตระกูลหรือผู้ทรงอิทธิพลทางเศรษฐกิจการเมืองที่สระแก้วก่อนนะครับแล้วก็ดูอีกฝั่งหนึ่งของบันเตียเมียนเจยเนี่ยเราก็รู้ว่า power base เขาก็ไม่ธรรมดาอ่านะครับแล้วก็อันเนี้ยก็ก็น่าจะยากหน่อยนิดนึงนะครับอ่าแต่ว่าก็ก็ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปตรงนี้นะครับประมาณนี้ครับพี่ประมาณนี้
ผมว่านะอาจารย์ อาจารย์พูดว่ายากหน่อยนิดหนึ่งนี่ผมค้านเลย <chuckles> ยากมาก
ยากมากยากมาก
<laughs>
ยากมาก
ผมยังไม่เห็นหาหนทางได้เลยว่ามันจะสำเร็จ คือที่ ที่เมียวดีคนไทยไม่ได้ทำอะไรนะ คนไทยทำตามคำสั่งนะ
อืม
อา หลิวจงอี้บอกตัดน้ำ ตัดน้ำ ตัดไฟ ตัดเน็ต แล้วก็ถึงสำเร็จนะอาจารย์ ถ้าเขาไม่มานั่งบัญชาการ อาจารย์คิดว่าเขาจะตัดเหรอ คนที่ไม่ให้ตัดก็คือบ้านใหญ่
อืม อืมอืม
บ้านใหญ่ไม่ให้ตัด เขา เขาถ่วงมา สอง ปีแล้ว จะตัดไม่มีทางได้
อืม
ไม่มีทาง เขาอ้างนู่นอ้างนี่ไปเรื่อย ตัดได้ยังไง มันผลประโยชน์ทั้งนั้นน่ะ คนที่ สิบ สิบเจ็ด แห่งคาสิโนที่อยู่เมียวดีเนี่ย สตาร์คอมเพล็กซ์ เมียวดีคอมเพล็กซ์ อะไรที่มันมีชื่อ ห้าหก ชื่อเนี่ย ที่เป็นเจ้าของเป็นคนไทยอะ เขาจะยอมให้ตัดเหรอ เขาไม่ยอม แล้วเขามีอิทธิพลจะตายใน ในประเทศไทยอะ ฉะนั้นคนที่มีอิทธิพลจริงๆอะไม่ใช่หม่องชิตตู หม่องชิตตูจะมีอะไรในประเทศไทย หม่องชิตตูก็คือคนหนึ่ง ลูกน้องคนหนึ่งของบ้านใหญ่ เอ่อ อันนี้ผมรับผิดชอบคำพูดผมนะ <laughs> แต่ว่าสิ่งที่ สิ่งที่เราเกิดขึ้น <chuckles> ปอยเปตก็เหมือนกัน เออใช่ไหม
อืม
เออ อันนี้เรา เราเข้าใจตรงกันเนาะอาจารย์ เราไม่ เราไม่ไปแตะเยอะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเดือดร้อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร